ฮัลโหลถึงไหนกันแล้ว ฮะ ยางแตก เดี๋ยวแล้วนี่ออกจากกรุงเทพยัง เฮ้ยแล้วจะมาถึงกี่โมงอะ โอเคโอเคไม่เป็นไร ถ้าเกิดถึงแล้วโทรหาพี่แล้วกันนะ โอเคจ้า โอ้ย
พี่ครับพี่ครับผมขอโทษทีเดี๋ยวผมรบกวนพี่หลบผมนิดนึงนะพอดีผมจะถ่ายอยากได้รูปเต็มๆเนาะขอโทษทีขอโทษทีพี่ เอ้าพี่ครับที่เราเจอกันเมื่อกี้นี่โอ้โหผมรบกวนหน่อยรบกวนถ่ายรูปเดี่ยวให้ผมหน่อย รบกวนหน่อยรบกวนหน่อยรบกวนหน่อยครับพี่
อืม
โอเค โอเคพี่ขอมุมตรงๆก่อนนะขอมุมตรงๆก่อนโอเคครับผม
อืม
ได้ยัง
หนึ่งสองสาม
โอเคครับ
ค่ะ
ขออีกด้านนี้ครับพี่ด้านนี้ขอด้านนี้หน่อยขอด้านนี้แนวตั้งแนวตั้งนะพี่นะ
แนวตั้งค่ะ
ครับผมแนวตั้งครับ
หนึ่งสองสาม
โอเคขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่งขอขอตรงนี้แล้วกันพี่ขอตรงนี้นะฮะขอแนวนอนเห็นกว้างๆนะพี่นะ โอเคครับผม
หนึ่งสองสาม
โอเค โอเคครับเดี๋ยวขอดูรูปหน่อยนะพี่นะ ขอบคุณมากครับพี่ โอ้ใช้ได้เลยพี่
ฮัลโหลถึงไหนกันแล้ว อืม คือฉันน่ะไปหาที่เที่ยวชิลๆรอพวกแกอยู่นี่แหละ แล้วคือแบบไปเจอเด็กคนนึงคือเด็กบ้าอะไรไม่รู้เว้ยไม่มีมารยาทเลยอะที่แรกที่ฉันไปเที่ยวนะไปวัด คือนางไล่ฉันออกจากเฟรมเท่านั้นไม่พอที่ที่สองนางให้ฉันถ่ายรูปให้อีกอะคือหลายช็อตมากคืออะไรก็ไม่รู้อะคือไม่โอเค เฮ้ยวันนี้วันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออเออรีบมาละกันขับรถดีๆล่ะ ไว้เจอกันไว้เมา bye bye จ้ะ
สวัสดีครับ เอา อเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งแล้วกัน
ได้ครับ
ครับผม เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาท โอ้ย ตายแล้วพี่ไม่มีเงินสดเลยน้องรับบัตรไหมฮะ
ไม่รับครับ
ไม่รับอ้าวแล้วงานเข้าแล้วพี่จะทำไงดีวะเนี่ย ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ไกลไหมฮะ
ไกลครับ
ไกลด้วย เอ้า พี่ครับ เราเจอกันอีกแล้ว เมื่อกี้พี่จำผมได้ไหมที่ผมให้พี่ถ่ายรูปให้อ่ะ พอดีว่าทางร้านเขาไม่รับบัตรแล้วผมไม่มีเงินสดเลยเดี๋ยวผมไปกดให้ เนาะผมขอยืมเงินสักหกสิบบาทครับพี่ ครับครับผมแป๊บเดียวพี่แป๊บเดียวเดี๋ยวผมโอนคืนให้ก็ได้นะครับเรียบร้อย ได้แล้วครับน้อง โอเค ขอบคุณครับ เอ้าเดี๋ยวสิครับพี่เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปกดตังค์ให้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าพี่เลี้ยงแล้วกัน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเฮ้ยพี่มีเลขที่บัญชีเปล่าเดี๋ยวผมโอนเงินให้ครับพี่โอ้ยผมเกรงใจผมขอโทษพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กรรมกรผมขอโทษที
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พัวกหนูทีมงานไม่ใช่
บ
ค่ะ
เล่นๆนะคะที่นัดไว้ว่าถ่ายรายการที่นี่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
น้องอีกคนที่ให้พี่ต้อยนัดไว้มายังคะ
ค่ะยุทธเหรอคะ ค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะ ยุทธทีมงานมาแล้วค่ะ
อ้าว
เฮ้ย
พี่เราเจอกันอีกแล้ว นี่ไงพี่เมื่อกี้ผมเพิ่งเจอพี่เขามา
คนนี้ไงที่ฉันเล่าให้แกฟังอะ
อ๋อค่ะ
ใช่ที่วัดนะครับ
ว่าแบบไม่โอเคเด็กบ้าเนี่ยฉันต้อง
รู้จักกันมาก่อน
ใช่ครับไม่ได้รู้จักแต่บังเอิญไปเจอพี่แก
ทำงานกับมันเหรอวะ
อืม
อ๋อ
แกก็อย่าไปถือสามันเลย
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วเนี่ยเรารีบถ่ายเหอะบ่ายกว่าแล้ว
ค่ะ
อืมโอเคโอเคก็ได้
ใจเย็นๆใจเย็นๆไปรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็ว
ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
ครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับพี่
ห้าสี่สามสอง
ไม่ใช่เล่นๆ ค่ะ และไม่ใช่เล่นๆ อี พี นี้พี่พามาบุก Organic Village ค่ะ ไกลถึงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ที่หมู่บ้านยางแดง วันนี้พี่ไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะ มีแขกรับเชิญมาด้วยค่ะ น้องยุทธสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับกล้องพี่นิดนึงค่ะ
ครับผมผมชื่อยุทธยุทธนาเรืองโรจน์นะครับมาจากจังหวัดนครสวรรค์ครับพี่
ค่ะ น้องยุทธทำไมถึงสนใจการปลูกพืชเกษตรอินทรีย์คะ
อืมด้วยผมต้องบอกอย่างนี้ว่าด้วยธุรกิจที่บ้านนะฮะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารนะครับแล้วส่วนตัวก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใส่ใจในสุขภาพแล้วช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ
อืม
ทีนี้ก็เริ่มมีความสนใจเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์นะครับหลังจากนั้นผมก็เลยหาข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมการค้าภายในนะครับก็มาทราบว่าที่นี่นะครับที่หมู่บ้านยางแดงเนี่ยมีกลุ่มเกษตรกรนะครับเขารวมกลุ่มกันนะครับเพื่อที่จะปรับปรุงและพัฒนาสินค้าทางการเกษตรนะครับให้ไปอยู่ในรูปแบบของเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
นะครับโดยปราศจากสารเคมีทั้งหมดนะครับผมก็เลยมองเห็นว่า มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ผมจะเอาสินค้าเกษตรกรที่เป็นอของออร์แกนิกแบบนี้ ส่งต่อให้กับผู้บริโภค
ค่ะ
และส่วนตัวด้วย
อืมอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงเกษตรอินทรีย์กันนะคะ แล้วก็ไปดูกรรมวิธีการทำด้วยค่ะ
โอเคครับ
โอเค คัดครับ
โอเค
เยี่ยม
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พี่อยู่ท่ามกลางแปลงปลูกถั่วฝักยาวค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ได้รับเกียรตินะคะ จากเกษตรกรผู้ปลูกพืชอินทรีย์ที่นี่ด้วย แนะนำกันก่อนแนะนำกันหน่อยดีกว่าค่ะ พี่ต้อยสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้พี่ต้อยพูดถึงการปลูกพืชอินทรีย์นิดนึงก่อนที่จะมาปลูกแบบเป็นพื้นที่อย่างนี้ได้ ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่ต้อยชื่อจริงก็ชื่อพลูเพชรนะคะ ที่นี่ก่อนที่จะมาทำเกษตรอินทรีย์จริงๆตอนที่เราเริ่มจะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีเกษตรกรจำนวน จำนวนหนึ่งที่มีปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็ต้องการเปลี่ยน
อื ม
จาก ปัญหาสุขภาพของตัวเองเนี่ยมาผลิตอาหารที่เป็นอาหารอินทรีย์ ก็คือต้องการได้กินอาหารที่ปลอดภัยก่อนนะคะ
อื
เพื่อดูแลสุขภาพตัวเอง
ม
หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่ม มีการรวมกลุ่ม
ค่ะ
รวมกลุ่มในการผลิตแล้วก็ กินแล้วก็ให้เหลือขายสร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวแล้วก็ชุมชนด้วยนะคะ
อืมตอนที่กรมการค้าภายในได้เข้ามาช่วยส่งเสริมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือมีความเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันมันสร้างจุดเปลี่ยนอะไรบ้าง
ค่ะ ก็เป็นช่วงที่ กรมการค้าภายในก็เห็นความสำคัญเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ต้องการที่จะ ประชาสัมพันธ์การผลิตแบบเกษตรอินทรีย์โดยยกพื้นที่ต้นแบบขึ้นมาให้มีทั่วประเทศไทย
อืม ค่ะ
ซึ่งในภาคตะวันออกหรือภาคกลางเราก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่ มีการทำเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่ที่กว้าง
ค่ะ
นะคะ ที่นี่ก็เลยถูกเลือกเป็นหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ขึ้นมานะคะ
โอเคครับพี่ต้อยอ่าทีนี้ผมอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นถ้าเกิดว่าผมจะเริ่มต้นที่จะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ามันจะต้องเริ่มต้นกันยังไงครับพี่
ค่ะ คือเอาง่ายๆก็คือถ้าพี่จะแนะนำนะ
ครับ
ถ้าเราอยากกินอะไร เราเริ่มปลูกอันนั้นก่อนนะคะแล้วก็ปลูก
อืมครับผม
วิธีปลูกแล้วไม่ให้หมดกำลังใจก็คือเริ่มจากทำน้อยก่อน แล้วก็ให้มันได้ผล
ครับ
แล้วก็พอได้ผลแล้วก็ค่อยขยายใหญ่ขึ้น
อือฮึ อืม
แต่หัวใจสำคัญของการทำเกษตรอินทรีย์นี่ก็คือเรื่องของการเตรียมดินให้พร้อม
ครับ
เพราะฉะนั้นพืชเกษตรอินทรีย์ที่เราปลูกเนี่ยก็คือเราไม่ใช้สารเคมีต้องห้ามใดๆเพราะฉะนั้นถ้าจะปลูกให้ได้ผลเนี่ยก็คือว่ารู้ว่าอายุเขาเท่าไหร่
ครับ ครับผม
ปรุงดินให้พร้อม ปลูกพืชลงดิน เขาได้อาหารเต็มที่
อือฮึ
พอครบอายุของเขาเก็บผลผลิตทันที เพราะนั้นเขาก็จะทำให้ไม่มีการรบกวนของโรคและแมลง
อืม ครับผม
ค่ะ
หลังจากที่เราเดินดูกันทั่วแล้วเนี่ยนะคะ ถามพี่ต้อยกันหน่อยดีกว่าว่า
ค่ะ
หลังจากที่ทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรที่นี่ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ หลังจากที่เราทำเกษตรอินทรีย์ที่นี่ได้บริโภคอาหารที่ดีนะคะ สุขภาพก็ดีขึ้น แต่ที่สำคัญก็คือเกษตรกรที่เปลี่ยนมาทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
วิถีชีวิตเขากลับมาอยู่บนฐานการผลิตเกษตรอินทรีย์ ก็คือนอกจากมีอาหารกินพอเพียง
อ
รายืได้ก็ดีด้วย
ม
หลายคนเนี่ยพึ่งพาตนเองได้ อ่า อย่างเต็มร้อยเลยจากการผลิตเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าหลายคนเนี่ยสามารถส่งเสียลูกเรียนจบปริญญาตรี
โอ้โห
โดยไม่ต้องไปหางานจากข้างนอก อันนี้เป็น อ่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจากกลุ่มเกษตรอินทรีย์ที่ทำการผลิตแบบเกษตรอินทรีย์อะค่ะ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้อยมากๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณน้องยุทธด้วยที่มาร่วมรายการกับพี่นะคะ
ค่ะยินดีค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่เล่นๆนะคะ เจอกันใหม่ใน
ค่ะ
อี พี หน้าจะพาไปไหนกันต่อก็ต้องติดตามนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบายหน่อย
โอเค คัดครับ
ค่ะ
เยี่ยม
ค่ะ
Good take.
ค่ะ <chuckles>
วันนี้ขอบคุณน้องยุทธมากๆนะ สนใจเกษตรอินทรีย์ขัดกับบุคลิกเราสุดๆเลยอะ
ครับผม โอ้โหผมก็ต้องอ่ะเรียกว่าผมก็ต้องขอบคุณกับทางทีมงานนะครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสนะครับ ได้รู้ว่ากรมการค้าภายในมีกิจกรรมดีๆ
อืม
มีงานส่งเสริมดีๆนะครับ ให้กับเกษตรกร
<laughs> อือหือ
อ่าเกษตรอินทรีย์แบบนี้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากรู้ว่าพี่อ่ากรมการค้าภายในเนี่ยนอกจากที่เขาช่วยส่งเสริมในเรื่องของเกษตรอินทรีย์แล้วอ่ะเขายังช่วยในช่องทางการขายอื่นอีกไหมครับพี่
อืม อืม คือส่งเสริมการปลูกแล้วใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ของกรมพี่ก็ยังช่วยส่งเสริมการจัดจำหน่ายด้วยคือช่องทางก็จะมี
ครับ
Organic Farm Outlet อย่างเงี้ยนะก็สามารถไปขายผักพวกนี้ได้จะเป็นผักสดหรือว่าจะเป็นแบบสินค้าแปรรูปของเกษตรกรก็ได้
ครับ ครับ
สังเกตง่ายๆถ้ามีโลโก้
ครับพี่
DIT ของกรมพี่นะก็สามารถไปซื้อได้เลยจ้า
อือฮึ ครับผม อืมถือว่าดีมากๆเลยนะครับกรมการค้าภายในนอกจากช่วยให้ความรู้ส่งเสริมเกษตรกรและยังมีช่องทางการขายอีกต่างหาก
อืม อืม อืม
แต่เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวผมขอคืนเงินพี่ก่อนได้ไหมค่ากาแฟ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอางี้ถ้าอยากช่วยพี่ช่วยพี่โปรโมทรายการดีกว่า
โอ้ยพี่ผมเกรงใจ โอ้เอาไงดี ครับ ได้เลยให้ผมช่วยอะไรว่าว่ามาเลย
พี่มีคะช่วยหน่อย อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe นะครับ
DIT Channel และรายการไม่ใช่เล่นๆนะคะ
ฝากไลค์ฝากแชร์กันไปด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืมขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากๆครับ